สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวสุภาภรณ์ เช้านี้นะคะ คราวนี้นะคะ เราก็จะมาสอนการใช้ Vlookup นะคะ แบบ True นะคะ แล้วก็การใช้ Vlookup แบบ True เหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบข้าม Worksheet นะคะ นี่ก็จะมีชีตอยู่ทั้งหมด สาม ชีตนะคะ ชีตแรกนะคะจะเป็นแบบคำนวณแบบธรรมดานะคะ ชีตที่สองก็จะเป็นแบบข้าม Worksheet นะคะ นี่ค่ะ ชีตสามนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลที่เราจะหาในชีตที่สองนี้นะคะ โอเคค่ะ ชีตแรกเลยนะคะ จะประกอบไปจะประกอบไปด้วยชื่อ คะแนน เกรดนะคะ แล้วก็เงื่อนไขของเรานะคะ ที่เราจะใช้คำนวณเนี่ย จะแบ่งเป็น สาม คอลัมน์นะคะ คอลัมน์หนึ่ง คอลัมน์สอง และคอลัมน์ที่สามนะคะ โอเคค่ะ เราก็ใช้สูตรเลย Vlookup นะคะ แล้วก็มาคลิกตรงคะแนนตรงนี้นะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า แล้วก็คอมมานะคะ จากนั้นเราก็ครอบทุกอย่างตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ศูนย์ถึง A นะคะ ก็จะได้ เอช ห้า แล้วก็ เอช เก้า นะคะ แล้วก็ใส่คอมมานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะหาเกรดนะคะ ซึ่งเกรดนะคะ เราจะมันจะอยู่คอมมาที่สาม แล้วก็ใส่สามไปนะคะ แล้วกดคอมมาอีกทีนะคะ แล้วก็กดคลิก to True นะคะ แล้วกด enter นะคะ แล้วกดตรงจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ ลากลงมาค่ะ โอเค จะเห็นได้ว่านะคะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แก้ได้นะคะ ง่ายเดียว โอเค เพียงแค่ไปที่ เอฟ ห้า ตรงนี้นะคะ แล้วกด เอฟ โฟร์ หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ เอช เก้า นะคะ ตรงนี้ นี่นะ แล้วกด เอฟ โฟร์ หนึ่งครั้ง แล้วกด enter ค่ะ โอเคนะคะ แล้วกดตรงเหมือนเดิมนะคะ ตรงจุดเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ลากลงมา โอเค เป็นเอาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ แบบที่สองคือข้าม worksheet นะคะ ก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ คำนวณเกรดเหมือนเดิมนะคะ โอเค ไปที่ช่องพิมพ์สูตรเลยนะคะ พิมพ์เดิม Vlookup คลิกตรงที่คะแนนตรงที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ แล้วก็คอมมานะคะ อย่าลืมนะคะ เรื่อง Vlookup คอมมานี่เป็นเรื่องสำคัญ ต่อไปชิปสามนะคะ แล้วก็ครอบทุกอย่าง โอเค แล้วกดคอมมานะคะ เราจะหาเกรดนั่นก็คือคอลัมน์ที่สามนะคะ ตรงนี้ เราพิมพ์สามแล้วก็ True แล้วก็ enter นะคะ อ่า เป็นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ แก้เหมือนเดิมค่ะ ไปที่ชิปสามตรงนี้นะคะ ตรงแถบศูนย์นะคะ ไปตรง บี หก นะคะ แล้วกด เอฟ โฟร์ หนึ่งครั้ง แล้วก็ไปที่ ดี สิบ นะคะ ตรงนี้ แล้วก็กด เอฟ โฟร์ หนึ่งครั้ง โอเคค่ะ แล้วกด enter โอเคค่ะ เป็นไงคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ระวังด้วยนะคะในเวลาการใช้ Vlookup นะคะโอเคค่ะ วันนี้นะคะดิฉันสุภาภรณ์นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ